ป้าแพทสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับกิลเดอร์นะคะ ซึ่งแบบ กะจะเล่นเป็น support เพราะว่าดูทีม ทีมไม่มี support ก็นั่นแหละค่ะเจอกัน เอากะจะเล่น support แต่รู้สึกว่าวีร่าจะเสียสละค่ะวีร่าบอกว่าฉันเป็นเลน fighter เองก็ได้อะไรเงี้ย เอ้าทำไมเสียสละวีร่าเธอทำให้ ทุกอย่างรวนไปหมดเลย ถ้างั้นเราก็จะขายของ support ทิ้งไปนะจ๊ะเตรียมตัวบวกเป็น fighter เต็มรูปแบบ กิลเดอร์นะคะเป็น fighter เวทที่ CC หนักมากนะคะ ยิ่งยืนกับโหคู่กับวีร่าซึ่งเป็นตัว CC และ damage หนักเหมือนกันนี่โอ้โหบอกเลยว่า ไม่มีใครหยุดเราได้นะจ๊ะมา ulti พร้อมแล้วเข้ามาสิคะเข้ามาสิคะกระบี่ดวงดาวอะไรดักดาบดวงดาวกระบี่ดวงดาวดาวดวงดาวดวงดาวลูกของดวงดาวตายใส่งก ตายเอ้ย
Enemy has been slain.
แต่อะไร อะ โอ้ยเรื่องแค่นี้มีแค่เอามาก็งง จะที่จะมาค่ะ
You have been slain.
อุ้ยเลนบนรู้สึกว่าจะนัวกันแล้วค่ะรู้สึกว่าศัตรูก็กำลังเดินตามเราต้องมาช่วยเพื่อนแล้วค่ะยิงช่วยเพื่อนหน่อยสักนิดนึงโอ้ยโอ้โหตายแล้ว แย่แล้วแย่แล้วเราต้อง ช่วยเพื่อนอีกสักนิดนึงมาต้องมาต้องมาต้องตีสวยเพื่อนสวยสวย หมดตีโอ้โห เหมือน sniper จะเดือดร้อนค่ะ sniper ทุบโอ้โหโดนทุบหัวแตกแล้วว่าไงวะผมทอง fighter ผมทองว่ายังไงเข้าไปโอ้ยมีสองตัวเราต้องช่วยเหลือแล้วล่ะเพื่อนเราต้องช่วยเหลือเราจะกลัวอะไรเรานี่ โอ้ย ยังไงจะไปไหนเล่าเข้าสู่โหมดไล่ล่าสวยสวยนาตยาสวยนาตยาไม่ใช่มันชื่อวีล่าใช่หรอวีล่าอย่ากลัวอย่ากลัวมันก็แค่เอ้าอะไรวะอะไรอะอย่ากลัวมันใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราฆ่ามันได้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 อย่าให้มันหนีนะอย่าให้มันหนีวีล่าดักไว้ดักไว้อย่าให้มันหนีดักไว้ดักไว้วีล่าดักไว้โอเคเราไปดักข้างบนดักข้างบนชนเข้าไปสวยตีตีตีเข้าไปอย่ากลัวอย่ากลัวอ้าวอ้าว
An enemy has been slain.
ทำไมวีล่า ตายในป้อมด้วย
Slain.
รู้สึกว่าจะมีศึก sniper นะคะเห็นไหมตรงนั้นเขายิงกันใหญ่เลยอะปล่อยมันยิงไปแล้วกันเราไม่สนใจเดี๋ยวเรารีบเคลียร์ creep แล้วก็ตีป้อมดีกว่านะคะเพราะว่าเกมนี้มันเกมตีป้อมมันเนาะมีซีเรียสอะไรปล่อยมันตีไปอ้าวอ้าวทำไมไม่หนีไปล่ะ
You have slain
ถึงเธอจะศึก sniper แต่เราก็ไม่ได้ปล่อยให้เธอรอดไปได้ถ้าเธอมาโผล่หน้าเรา MVP แล้วจ้ะหนึ่ง ไปเดินเล่นเลนกลางดีกว่าน่าจะมีความสุขกว่าเยอะเลยเอ้ยอะไร อะไรยังไงเข้ามาสิกล้าสับมากล้าสับก็กลัวกลัวไม่เคยกลัวเพราะเราเยอะกว่าว่าจะไปไหนจะหนีไปไหนเราครับจะหนีไปไหนล่ะครับผมกิลเดอร์นะบอลนะครับอนาคตผมจะใช้ไอ้หน้ากากแลก skin กิลเดอร์แบบยั่วๆแล้วบทด้วยนะครับอุ้ยวีร่าว่ายังไงวีร่าว่ายังไงกำลังโดนนักดาบดวงดาวตุ๋ยแล้วว่ายังไงนักดาบดวงดาวถึกมากถึกมากๆเลยโอ้โห4 รุม 1ยังไม่เอาไม่อยู่ยังเอาไม่อยู่ยังเอาไม่อยู่ยังเอาไม่อยู่โอ้โห4 รุม 1ยังเกือบยังเอาไม่อยู่แม่เจ้าเว้ยนักดาบดวงดาวกระบี่ดวงดาวลูกดาวลูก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 พ่อลูกพ่อลูกพ่อลูกอะไรก็ช่างหัวลูกมันเถอะ ไม่ต้องพูดก่อน รู้จักปักกิลเดอร์เทพเจ้าแห่งความถึกและความทนเพราะมีโล่เลือดเยอะมีโล่เลือดเทียมเยอะดูสิครับมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับผมจะกลัวหรอครับก็มาดิก็มาดิก็มาดิครับเพื่อนผมเยอะนะเพื่อนผมเยอะนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะเข้ามาตีผมนะเพื่อนผมเยอะนะครับดูผมออกสิครับของแต่ละชิ้นนะครับเน้นถึกทั้งนั้นเลยคุณจะทำอะไรผมได้ครับผมถามแค่นั้นแหละ ว่าแต่ศัตรูมันเดินหน้าชนแปลกๆแล้วดูดิไหมมันไม่ใช่ไม่กลัวดูดิไหมมันดูมันเดินหน้าชนดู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 อะไรไหม เห็นไหมเออทั้งที่มันก็ไม่ได้มี damage เยอะนะนี่ไงเออเห็นไหม มันเดินหน้าชนแปลกๆอะศัตรูไม่คิดว่าแบบเราจะเก่งหรอหรือไง เออมันแปลกเนาะอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 อุ้ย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 ตายอุ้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 ย เหมือนคนจะไม่เชื่อว่าผมถึกได้มาดิกระบี่ดวงดาวได้ข่าวว่าถึกได้ข่าวว่า damage เยอะมาดิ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 เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าผมถึกผม damage คุณ damage เยอะกับผมถึกไปไงยังไงมาดิเอ้าโอ๊ยมันผิวจังวะนี่แน่ นี่แน่ก็มีดวงดาวทำไมมันอะไรเนี่ยเออ ผมถึกนะครับอะไรมาดิมาดิโอมาได้ข่าวว่า damage เยอะเหรอโอมานี่ damage เยอะจริงนะคะเป็นไงทำอะไรเราได้ปะล่ะ ก็เรามันโล่เลือดเทียมมันปังดูดิดูโล่เราดิดูโล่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 เราดิดูโล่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 เราดิ คือแบบ กิลเดอร์มันเก่งนะคุณ เออจะไม่เก่งได้ไงดูสกอร์ดิห่างกัน ถึกขนาดนี้ไม่เคยกลัวใครมาดิครับมาดิครับซานิสเซฟิสเซฟิสมาสิครับเซฟิสมาสิครับว่าไงครับมาจับสิครับจับต่อจับ100 ทีเลยครับไม่กดไม่ ฮะ ฮะ
Has been slain. An enemy has been
ออกของถึกเราเริ่มไม่ไหวแล้วแพทว่าจะออกของเป็นนักเป็นเวทค่ะคุณเพราะว่ากิลเดอร์ก็ damage เวทแรงอยู่ก็เลยจะออกของเป็นเวทแทนนะคะ คือเห็นไหมมันแบบมันแค่ซีซีอ่ะมันไม่ไหวอ่ะเออมันต้องแบบเป็นเวทหนักๆด้วยแบบปาโดนแล้วศัตรูกลัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูดิ เนี่ย ไอ้มันเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะต้องรีบแบบ เกาะสะท้อนก็ไม่ต้องขายทิ้งอ่ะต้องขายทิ้งให้หมดอ่ะ เนี่ยต้องออกของ damage อ่ะเออ ขายดีเนี่ยเออขายไปจบ มา เน้น damage แล้วค่ะคุณไม่ไหวถึกไปก็ทำอะไรไม่ได้หรอก ไอ้กระบี่ดวงดาวนี่มันห้าวนะคุณเอามาซิเอามาซิเอามาซิยังไงเอามาซิยังไง skin ใหม่ด้วยนะ skin ใหม่แล้วไงใครกลัวใครแคร์ใครแคร์ skin ใหม่ก็เหมือน skin เก่าอะแหละค่ะสีชุดก็เปลี่ยนไม่ได้เยอะอะไรก็แค่แบบขี่ตามเต้าปูปลาอะไรสักอย่างของมันอะ ก็ไม่เห็นจะปังมันโหดอะไรเท่าไหร่เลยตบมันดิ sniper อะตบมันดิตบมันดิ รู้สึกว่ากระบี่ดวงดาวมันเหมือนมันพิวนะคะคุณแต่เวลาเราเล่นจริงๆมันก็ไม่ได้พิวอะไรขนาดนั้นแต่รู้สึกมันพิวแต่รู้สึกว่ามันไม่ได้พิวแต่มันก็รู้สึกว่ามันพิวแต่มันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้พิว นี่อย่าง กะจะมาแอบฟาร์มนิดเดียวก็เพื่อนก็บวกกันใหญ่เลยอย่ากลัวอย่ากลัวมันอย่ากลัวมันอะไรตายเกิดก็ต้องอัด skill ยัดหน้าไปหนึ่งทีอ้าวไม่โดนโดนไหมไม่โดนด้วยอะไรวะเนี่ย สวยสวยโยนโอ้โหชนะละชนะละสบายใจแล้วค่ะคุณเนี่ยทีมเรามันเก่งนะเอาดีๆ จะไม่เก่งได้ไง37 25ดูแล้วก็เก่งกระบี่ดวงดาวเข้ามาสิต่อ20มาดิเข้ามาดิโอ้ย มี sniper อย่าทำเขาเลยอ่ะ sniper อุ้ยกระบี่ดวงดาวกระบี่ดวงดาวเราช่วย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 เอ้ยไม่โดนจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ ดีอุ้ย sniper มันก็มา last shot แต่คุณดูดิดีที่แบบเราก็ยังถึกอยู่นะคะถึงเราจะออกเป็นเวทแต่เราก็ยังแบบแอบถึกอยู่นิดๆนะคะ จุ๊จุ๊อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอย่า skill ไปก่อนอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังสวยสตินี่นี่ stun ไปก่อน ulti ไปก่อนอะไรมานี่มานี่มานี่อุ้ยอุ้ย หัวแดงหัวแดงหัวแดง fighter หัวแดงครับเป็นหัวทองหัวทองก็เป็นหัวแดงแล้วโอ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเข้าไปโอ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้มันนะกับมันจะตายเอานะมันคือใครมันคือมึงก็เราจะตายเอาถอยก่อนใจเย็นใจเย็นโอเคค่อยๆตอดไปค่อยๆตอดไป กดเลนแล้วเอ็นจ้ะกดเลนแล้วเอ็นจ้ะเพื่อนยังไงว่าไงสวยวีล่าสวีล่าวีล่าแหก stun ไปดิหนึ่งทีสวยอุ้ย sniper ไม่ทันนะเสียดาย สุดท้ายก็ไม่รอดเราคือแบบเพราะเรามันปังอะค่ะอ้าว อ้าว อ้าวอะไรแหละถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนใจเย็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 น รอเรา stun ดิแล้วก็ยิงดิ sniper อะกลัวเร็ว อย่าหัวแดงอย่าเข้ามันจะจับนะหัวแดงถอยออกมา
An ally has been slain. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
ก็ไม่เชื่อฟังกันน่ะก็บอกให้ถอยออกมาก็ไม่เชื่อฟังกัน ตอนนี้นะคะทีมเราแหกไป3แล้วนะคะ ยังไง ยังไงจะไม่โดนด้วยต้องถอยเลยต้องถอยเลยถอยยาวๆจากเพื่อน มันโอ้ยมันพลิกไม่ได้หรอกมันเผ็ดเกินมันพลิกไม่ได้หรอกโอ๊ยอะไรอะมันพลิกไม่ได้หรอก มาสิมาสิมาวีล่าเกิดแล้วค่ะขายทิ้งค่ะของพวกนี้ไรประโยชน์ออกของแบบเจาะเกาะก็ได้ไหม เอาเจาะเกาะปะหรือยังไงดี เจาะเกาะแหละ เจาะเกาะหรือว่าตุ่ดูเลือดมีแล้วเจาะเกาะนั่นแหละถูกต้องแล้วไปมา อุ้ยวีล่าหล่นอ้อมหน้าอ้อมหลังอ้อมหน้าอ้อมหลังวีล่าอ้อสวยอ้อมหน้าอ้อมหลังก็ยังฆ่าได้หนึ่งตัวสวยยังไงรอดรอดรอดไม่รอดก็ไม่เป็นไรต้องรอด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 สวยโอ้อ้าว sniper แม่นอะไรแบบเนี้ย มาแม่นก็มาแม่นอะไรตอนนี้ sniper โอ้โห เดี๋ยวเรามาอ้อมเซฟิตให้ไล่มันอ้อมไปนู่นอ้อมไปนู่นศัตรูก็กดยอมแพ้ป่ะเมื่อกี้นี่มันเห็นกดยอมกดยอมแพ้จริงด้วย ก็ทีมมันปังอะค่ะ ก็ เก่งอะ โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับคลิปนี้นะคะกิลเดอร์นี่เก่งอยู่นะถึกอยู่นะ ปังอยู่นะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครอยากลองเล่นก็มาเล่นดูนะคะกิลเดอร์สนุกจริงๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไปละแยกย้ายจ้า bye อนาคอนดาอะ อนาคอนดาอะอนาคอนดาอะอนาคอนดาอะ โอ